เผด็จการ
ดู สิบแปดต่อสองแพ้ยับเยิน ในสิบแปดแต้มที่เสียไปสิบห้าแต้มมาจากโนบิตะคนเดียวเพราะแกคนเดียวนั่นแหละ
สิบแปดลบสิบห้าก็เท่ากับ
สาม
โถ่เอ้ยงั้นทีมก็เราแพ้แค่สามต่อสองเองอะค่อยโล่งใจหน่อยที่ไม่ได้เป็นเพราะฉัน
หุบปาก
เฮ้ย
ถ้าแกไม่พลาดแล้วก็เราคงเก็บได้อีกห้าแต้มแล้วรวมทั้งหมดก็เท่ากับยี่สิบแต้มสรุปก็คือแกนั่นแหละที่ทำให้ทีมของเราแพ้ไงเล่า
อย่างนั้นเหรอ
ฉันจะจับจะมาฝึกซ้อมใหม่เริ่มจากเมนูนรกการขว้างหนึ่งพันลูกเลย
แจ๋วไปเลยแต่ว่าฉันมีธุระ
หยุดนะบอกว่าให้หยุดยังไงเล่านี่แกไม่คิดอยากจะเก่งขึ้นมาบ้างหรือยังไงฮะโนบิตะ
เฮ้ยอย่าอย่าเก่งอยู่หรอกแต่ฉันเกลียดการซ้อมอ่ะ
บ้าหรือไงแก อย่า
โอ้ยเจ็บอ่ะเฮ้ย ไม่เอานะ เจ็บใจอ่ะทำไมฉันถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อก็เป็นเพราะว่านายน่ะฝีมือไม่ได้เรื่องนะสิ ฉันจะช่วยเองนะถ้าไม่อยากเจอแบบนี้อีกก็ออกไปข้างนอกไปซ้อมกันเถอะไป
ไม่ไม่เอาฉันไม่ไป
อ้าวเหรอ
ปัญหามันอยู่ที่ใจแอนต่างหาก ใช่แล้วล่ะถ้าหากไม่มีใจแอนฉันก็ไม่โดนแบบนี้ เฮ้ยอยากให้อื่นจังเลย
เอ้ยนี่นายคิดแบบนั้นหรอกเหรอ
เอาก็มันจริงนี่นะทำไมมีเจ้าหมอนั้นสักคน
ถ้างั้นลองดูไหมเล่า
ฮะ
สวิชเผด็จการ
เผด็จการเหรอ
นี่คือสวิตช์ที่จอมเผด็จการในอนาคตสร้างขึ้นมาคำว่าจอมเผด็จการก็คือคนที่พยายามทำให้สังคมเดินตามความคิดของตัวเขาเองคนเดียวยังไงเล่า
ถ้ามีคนคิดไม่เหมือนเขามันจะเป็นไงเหรอ
อ่ะก็โดนลบอะสิเพื่ออุดมคติของตัวเองเขาจะใช้ไอ้นี่ลบคนที่ต่อต้านกับคนที่ขวางเขาทั้งหมดเลยล่ะ
ลบลบเหรอลบแบบไหนอะ
อ่ะก็ให้หายไปเลยไงแบบไม่เหลือร่องรอย เออเออพอดีเลยแฮะ อาจจะเออดิ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วแล้วแมลงวันมันหายไปไหนอะ
เห็นไหมง่ายเห็นไหมง่ายใช่ไหมเล่า ลบคนที่ขัดใจให้หมดเลย <laughs> ใช้ไอ้นี่ทำให้โลกเป็นอย่างที่นายต้องการเลยสิเอา
แต่ว่าการลบคนให้หายไปมันน่ากลัวนะ ขอฉันคิดดูก่อนก็แล้วกัน
เออเออได้เลยได้เลยค่อยๆคิดนะ
ใจแอนเป็นคนที่น่ารังเกียจก็จริง แต่จะให้ลบทิ้งมันก็น่าสงสารเกินไปนะ อ้ายเจ็บจังใครอะใครทำแบบนี้อะ
ฉันเองนี่แหละเมื่อกี้บังอาจวิ่งหนีฉันไปได้นะแกถ้าไม่อยากขว้างหนึ่งพันลูกงั้นฉันจะตีแกแทนก็แล้วกัน หยุดนะ
พอที่เถอะนะถ้าเป็นแบบนี้ขอยอมซ้อมเบสบอล
เอาไงนะ
ยังจะดีสักกว่า
ไปไหนฮะ โนบิตะแกเตรียมตัวได้เลยอย่า
น
ลูกที่หนึ่ง
หายไปซะ
ย่า
เฮ้ย เออ ฮะ หายไปแล้ว หายไปจริงๆด้วย เฮ้ยตายแล้ว ทำเรื่องใหญ่ลงไปแล้วนะเราเนี่ย
อ้าโนบิตะ เป็นอะไรอะจ๊ะทำไมหน้าซีดจัง
ใจใจแอน ทำไงดีอะฉันลบใจแอนไปแล้วสิ
ใจแอนเหรอพูดถึงใครอะ
ฮะ ใจแอนก็คือใจแอนไงโกดะทาเคชิน่ะคนที่ตัวใหญ่ๆชอบแกล้งคนอื่นน่ะที่เรียนอยู่ห้องเดียวกับพวกเรายังไงเล่า
โอ้ยมีคนแบบนั้นอยู่ด้วยเหรอ
ชิซุกะก็เดือดร้อนเหมือนกันนี่นา นี่ไง
<laughs> เพลงเพราะดีนะ
ไม่จริง
หืม
มาได้จังหวะพอดีเลย ครูครับครูครับ
เออเออฮะมีอะไรเลยโนบิตะ
เออคุณครูรู้จักโกดะทาเคชิใช่ไหมครับ
โกดะเอห้องเราไม่มีเด็กชื่อนี้นี่ที่ผ่านมาคุณไม่เคยสอนเด็กคนชื่อนี้เลยนะ
ฮะ อะอะไรเนี่ย นี่มากับฉันหน่อย
ฮะฮะ อ่ะเออเออไปไป
แปลก
ใจโกจัง
เฮ้ยเอ้ย
อ้าวคุณโนบิตะ
ใจเกาะ เฮ้ย
คือฉันอยากจะถามเรื่องพี่ชายของเธอหน่อยนะ
พี่ชายเหรอได้ค่ะ
ใครอย่างชั่วยังเป็นพี่น้องกันอยู่เหมือนเดิม
อ๋อคนนี้ไงล่ะพี่ชายของฉันน่ะ
ฮะ
นี่นะคือพี่ชายในอุดมคติของใจกดจังสินะจ๊ะ
เออเป็นคนที่ทั้งเท่ทั้งอ่อนโยนแล้วก็เป่าฟลุตเก่งด้วยถ้าฉันมีพี่ชายแบบนี้มันก็ดีอะสิ
จะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า
เอ๊ะ
พี่ชายของเธอน่ะขี้รังแก หน้าตาแบบนี้แล้วก็ถนัดเรื่องกินมากๆเลย
ใจหลายอ่ะ
ฮะ
อ้าว โนบิตะ
ขอโทษนะคือไม่จริงคือฉันพูดเล่นน่ะ ไม่ใช่ว่าหายไปแต่กลายเป็นคนไม่มีตัวตนตั้งแต่แรกเหรอ
โนบิตะ ถ้าทำพลาดอีกแล้วก็ฉันไม่รู้ด้วยนะ
เออเออ โอ๊ย
ต้องตีให้ได้นะ
Strike batter out ไม่ใช่ความผิดของเราซะหน่อย ยใครกันนะ
ฉันเองแหละ
ซึเนโอะ
เกมวันนี้เราแพ้ก็เพราะโนบิตะนั่นแหละนะ
เอ๊ะ ในโลกที่ไม่มีใจแอนซึเนโอะเป็นคนคุมทีมเหรอ
นายจะต้องโดนลงโทษฝึกขว้างพันครั้งแต่ถ้าไม่อยากฝึกแล้วก็ฉันจะตีนายแทนเลยเอาป่ะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะเฮ้ย
เฮ้ยเออทำไมเหมือนกันเปียบเลยอ่ะ
เอาละนะ
ไอ
ห้ยุด
บอกแล้วไงว่าฉันไม่ชอบแบบนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่ นี่หนวกหูนะลูกที่หนึ่ง
อ้า อ้า
นี่นะฟาดซะเลย
ซึเนโอะหายไปซะ
ปุ๊บ
อ้าวแล้วซึเนโอะ จะ เอออีกแล้วเหรอไม่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ ฉันไม่ใช่เจ้านี่อีกแล้วรีบคืนโดราเอมอนดีกว่า
เน่โนบิตะ
ฮะ
การแข่งวันนี้ที่พวกเราแพ้ก็เพราะนายรู้ไหมใช่
ขอสักทีจะได้ไหม
อืม
เดี๋ยวปั๊ดลุกให้หมดเลย
เฮ้ย
เอ๊ะ
อะไรอะไรเหรอ
โอ้ย โอ้ยแต่ละคนแต่ละคน
โนบิตะการบ้านก็ไม่ทำมัวออกไปเล่นที่ไหนมาฮะ
ขอร้องแล้วครับอย่าทำให้ผมโมโหจะได้ไหม
เฮ้ยจะให้ใจแอนกับเซเนโอที่ถูกลบไปกลับมาเหมือนเดิมเหรอโอ้ยทำไม่ได้หรอก มันไม่ใช่มายากลนะ
เฮ้ยไม่จริงอ่ะ
รีบๆลืมมันไปซะเถอะ
โอ้ย น่ากลัวจริงๆ พอหัวเสียแล้วเผลอกดเอาง่ายๆเลยไม่รู้ด้วยแล้ว
โนบิตะนี่ไม่เอาไหนเลยนะ
ให้ตายสิเด็กอย่างเรานี่มันใช่ทั้งตาทั้งขี้แยโนบิตะไม่เอา
ทั้งแย่ทั้งขี้แย่โนบิตะขี้แย่
พอทีเหอะฉันไม่อยากจะกดสวิตช์แล้วนะ
แต่ถ้าคนที่นายเกลียดหายไปมันก็น่าจะดีใจใช่ไหมเล่า
ไม่จริง
โกหกทั้งเพจ
แม้แต่โดราเอมอนหยุดนะทุกคนรวมหัวกันใกล้ฉันชัดๆเลยหายไปไหนหมดกันนะทุกคน อ๋อ เอ้า เอ๊ะ อืม รู้สึกมันเงียบผิดปกติฮะ แม่ครับ โดราเอมอน แม่ครับ แม่ครับ ปกติเอาแต่ว่าเราแท้ๆเราดันทำซะเองเฮ้ยฮะเหรอเอ้ย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ทุกคนคงอยู่ที่ลานกว้างละมั้งต้องใช่แน่ๆเลยนี่ขอฉันเล่นด้วยคนสิ อ๋อ ชิซุกะมาเล่นกันเถอะนะ ชิซุกะ ชิซุกะนี่ถ้าอยู่ช่วยตอบหน่อยสินี่ออกมานะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีใครอยู่บ้างไหมครับ มีใครอยู่บ้างไหมครับ สวัสดีครับมีใครอยู่บ้างไหม ต้องถามพ่อทำไมไม่รับสายอ่ะ ไม่มีแม้แต่เงาของคน ที่นี่ด้วย ที่นี่ด้วยที่นี่ก็ด้วยทำไงดีล่ะ เราลบผู้คนทั้งโลกไปซะแล้วทำเรื่องร้ายแรงลงไปแล้วเหรอเนี่ย แล้วไงอะ ก็เราตัดสินใจทำเองนี่นะ คิดแง่บวกเอาไว้ดีกว่าไม่มีเพื่อนที่ชอบดูถูกเราอีกแล้วแม่กับคุณครูจอมขี้บ่นก็ไม่อยู่แล้วด้วยต่อไปนี้เราจะทำอะไรที่ไหนก็ไม่มีใครว่าแล้ว <laughs> ดีละ อยากนอนแบบนี้สักครั้งมานานแล้ว ต่อไปที่นี่คือสถานีโนบิตะ เป็นตึกที่น่าเกรงขามจริงๆ ใช้เป็นห้องนอนกลางวันของเราละกัน <laughs> โลกทั้งโลกกลายเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวแล้วฉันคือเจ้าเผด็จการชัยโย <laughs> ไม่มีรายการอะไรเลยเหรอแต่ก็ไม่น่าแปลกหรอกเนาะ พอทำอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการแล้ว ดันไม่มีเรื่องที่อยากจะทำซะงั้น รู้งี้เหลือโดราเอมอนเอาไว้สักคนก็จะดีหรอก โอ้ยหิวข้าวแม่ครับเออเออ ต่อให้เยอะแค่ไหนก็มีเงินจ่ายอยู่แล้วว้าวน่าอร่อยจังเลย อ้าม จะกินแต่ของโปรดล้วนๆเลย ดื่มน้ำผลไม้ที่ชอบด้วย ฮ่าย ของหวานสูตรพิเศษเสร็จแล้วอ้าม อ้าม เออ กินต่อไปไม่ไหวแล้ว เอาละมาเลย สุดยอดเห็นไหมล่ะ อ่ะ ไม่ได้สุดยอดเลยสินะ ก็อยู่ว่างๆนี่เนาะ นี่นะ โอ้ยเจ็บ ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่นะ ฮึบ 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 ห้าสำเร็จตรงเป้าเลยต้องหมั่นซ้อมอย่างที่โดราเอมอนบอกจริงๆนั่นแหละ ต่อไปเราก็จะไม่โดนใจแอนกับซานิโอดูถูกเอาอีกแล้ว เออ กลับมาแล้วครับ มีแต่บ้านเราเปิดไฟอยู่บ้านเดียวเหรอ วันนี้เปิดไฟนอนทั้งคืนดีกว่า เฮ้ยไฟดับเหรอฮะ ฮะ โอ้โอ้ย ถึงจะโทรศัพท์ไป ก็ไม่มีใครรับอยู่ดีอะ ช่วยออกมาหน่อยสิจะเป็นใครก็ได้ใจแอนก็ได้ ช่วยออกมาหน่อยเถอะ เหลือคนเดียวแบบเนี้ย ฉันจะอยู่ได้ยังไง
ถ้าไม่พอใจแล้วลบคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละเข้าใจหรือยังเล่า
เข้าใจแล้วล่ะเอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
โดราเอมอนทำไมถึง
<laughs> ที่จริงแล้วสิ่งเนี้ยมันถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้สั่งสอนพวกเผด็จการนะนะ ทำให้เหมือนเดิมนะนะ
ฮะ
<laughs>
ว้าว
ทำตัวเผด็จการนะมันไม่ดีเลยใช่ไหมเล่า
ใช่ อืม
อะเจ้ากากนั่นกำลังซ้อมอยู่อ่ะ
เออเจ้าเอ้า
เฮ้ยเขาวหน้าพยายามให้ดีล่ะจะได้ไม่โดนชกอีกนะเจ้ากากเอ้ย
มีคนบ่นโน่นบ่นนี่แล้วสนุกกว่าเนอะ
เออเจ้าเอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยเสนอออกแล้วก็ไปซ้อมกันไป
ย
ได้เลยแอน
อ่ะนี่แน่
อ๋อโนบิตะพยายามเข้านะ
โอเคโอเค
โอ้ยยอดเลยเอาโอ้โหรับได้สวยมาก
เฮ้ย
สวยมากเลย
เลย
สวยมาก
เก่งจังเลยโนบิตะ
เจ๋งเป้งเอ้ยรับได้ไงเนี่ย
ดีล่ะอีกลูกหนึ่งนะ
โดราเอมอนโต แต่ร่างก๊อปปี้
เฮ้ยงานยุ่งจริงๆเลยเฮ้ย โอ้ยวันนี้ก็มีงานเพียบอีกแล้ว